รองปลัดกระทรวงยุติธรรม พันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒินะครับ บอกว่าพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรียุติธรรม สั่งการให้พลตำรวจเอกชัชวาลย์สุขสมจิต ปลัดกระทรวงยุติธรรม ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีการใช้ดุลพินิจสั่งคดีโดยมิชอบของนายธาริต เพ็งดิษฐ์ขณะดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ ตามที่นายปิยชาติอำนวยเวชได้เข้าร้องขอความเป็นธรรมให้ตรวจสอบการสั่งไม่ฟ้องคดีบริษัทอันตนจำกัด การนำเข้าไม้สักแปรรูปจากพม่ามูลค่า สองร้อยสี่ ล้านบาท โดยหลีกเลี่ยงกฎหมาย เหตุเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ พันตำรวจเอกดุษฎีบอกว่าเรื่องนี้ปลัดกระทรวงยุติธรรมได้มอบหมายให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง ถึงแม้ว่าอัยการจะมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องผู้ต้องหาไปแล้ว แต่หากตรวจสอบพบความผิดปกติในการใช้ดุลพินิจการสั่งคดีของนายธาริตหรือปรากฏพยานหลักฐานใหม่นะครับ ก็จะสามารถรื้อฟื้นคดีขึ้นมาสอบสวนใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งครับ